วันนี้ฉันทนไม่ไหวแล้ว พวกเธอต้องมานั่งคุยกับฉัน เอาต้นไม้ทั้งบ้านมานั่งแล้วจัดการประชุม
เขาพูดกับต้นไม้ได้แล้วเขาบอกว่าต้นไม้ดื้อเธอ ฉันเริ่มกลัวแล้ว
คนหนึ่งก็ไปควักแพมเปอร์อะแล้วกำลังแบบ อย่างนี้ ก็ป้าทุกวันนี้ก็เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวก็มีเด็กคนนู้นคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน
ฉัน ฉันไม่ได้ adopt อันนั้นเรียกว่าฉันโอนเงินเฉยๆ
อ๋อ เหรอ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องป้าทั้งคู่แล้วเพราะว่า ตั้งแต่นั่งมาก็คือหูดับมากแม่อย่างเงี้ยทำอะไรคะ
ป้าค่ะป้าป้าป้าทำอะไรอ่ะ
สปอนเซอร์เธอก็พูดไปสิ
เพิ่งเพิ่งเข้าเลยเหรอ
สปอนเซอร์เพิ่งเข้าค่ะ
เพิ่งเข้าสดสดร้อนๆเลย
สปอนเซอร์เพิ่งเข้าเนี่ยค่ะ
ไปหยิบมาจากโต๊ะใครอ่ะ
อันนี้คือมหัศจรรย์ยังไงคะ
อันนี้คือแบบว่าใช้ได้ทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกค่ะของทุกเดือน
อ้าวเหรอ
คือตรวจว่าเราได้เงินเท่าไหร่เราติดลบเท่าไหร่แต่อันนี้สำหรับคริสน่ะมหัศจรรย์ตรงไหนรู้ไหมกดไปเลยค่ะคุณอยากจะเพ้อว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ในบัญชีก็คือกดไปเลย
ถูก ถูก ค่ะ หันไปคุยทางนู้น
ความเพ้อเจ้อเหรอคะ
เพราะ
เออ
คริสคะ คือวันนี้เนี่ยเราได้เชิญเพื่อนนะน้องสาวนะคะสุดที่รัก
ฉันคิดว่าเพื่อนหรือน้องสาวเหรอฉันนึกว่าเป็น
น้องค่ะน้อง
เป็นน้องสาวเป็นเพื่อนที่รักเป็นเป็นเหมือนน้องสาวขอวางฟังก่อนหยุดก่อนไอพูดอยู่
ฉันนึกว่าเป็นศัตรู ในรายการเหมือนแบบ ในรายการฉันเห็นเธอแบบว่าเป็นเพื่อนกัน <laughs> ดีอยู่ไป
นี่ ตีอยู่ไป
<laughs> คู่กันก็จริงแต่เธอแบบว่าฆ่ากันตายในรายการ
เดี๋ยวก่อนคริสค่ะพี่ขอถามนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
ในรายการเรียลิตี้ที่เราทำด้วยกันนะที่มีป้าตือมาป่วนเนี่ยด่าด่าว่าว่าหรือพูดอะไรลับหลังป้าตือเนี่ยคริส
ค่ะ ค่ะ
fake หรือ not
หนูพูดจริงๆหนูก็บ่นว่าแบบชอบพูดออกไมค์ให้เด็กแบบตกใจอะป้าตืออะ
อืม
อ่า
ชอบสื่อนำลูกค้าว่าแบบอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก
เออ เออ
ไม่คือเธอก็ด่ากันไปสิฉันก็ไม่รู้ฉันก็ไม่สนเธอ
เอาที่ตอนนั้นน่ะด่าเราอยู่ได้ทำไมวันนี้ไม่ด่าล่ะ
เอ่อปากแห้งค่ะ
อ่าสปอนเซอร์เหรอ
ฉันก็ว่าเธอสองคนยังไงนะในความเป็นจริงนะฉันดูจากหน้าเธอทั้งคู่นะเธอไม่ได้รักกันหรอก
ไม่ตอนที่จับคู่กันอะหนูภาวนาในหัวเลยว่า
อย่าได้ลูกเกดอย่าได้ลูกเกดอย่าได้ลูกเกด
ไม่ <laughs> หนูโชคดีมากเพราะหนูขอคู่กับพี่เกดขอคู่กับพี่เกด
แล้วเกดอ่ะ
ก็อยากคู่กับคริส
แต่หนูกับพี่เกดน่ะตอนที่อยู่คนละทีมอะแน่นอนสู้พี่เกดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพี่เกดเก่งมากแล้วก็มีประสบการณ์เยอะมากแต่ตอนมาคู่กันอะคือดีมากเลย
พูดพูดความจริงเลยก็ได้
อุ๊ยมันหลุด
หลุดมือเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่เคารพผู้ใหญ่ขอเมื่อกี้จะทำอย่างนี้แล้วมันมันหลุดไป
มาอ๋อไล่ยุง
ไล่ยุงไล่
ไล่ยุง
โอเค
ยุงค่ะอ่ะรายการ Fake or Not วัน
อ่ะวันนี้เรา
ค่ะ
นี้
กลับมา Fake or Not กันเลยนะครับเปิดรายการนะคะทักทายผู้ชมทุกท่านนะคะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะคุณแนะนำสิคะ
คุณคริสหอวังค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามหน่อยสิทำไมต้องชื่อคริส
ค่ะ จริงๆมีชื่อจริงค่ะชื่อ
เอาไม่ใช่คริสเหรอ
ชื่อซิลินค่ะพี่
อ๋อเหรอ
ค่ะแต่ว่า
อายุเป็นเพื่อนกันยังไงอยู่
แค่รู้ว่าชีคือคริส
อายังรู้เลยว่าเขาชื่อซิลิน
ค่ะเก่งค่ะเก่งมาก
ฉัน
ก็ตอนแรกเนี่ยชื่อคริสหอวังจริงๆแต่พอไปเข้าโรงเรียนไทยตอนนั้นอะเหมือนมีกฎหมายว่าชื่อภาษาอังกฤษพยางค์เดียวไม่ได้พลอยหอวังเนี่ยรอดเพราะว่าเป็นชื่อภาษาไทย
เออ
คริสหอวังไม่รอดพ่อแม่หนูก็เลยไปหาพระคุณพ่อไปหาพระแล้วก็บอกว่าเออตั้งชื่อให้หน่อย
อันนี้เรายังไม่ได้เข้าคำถามนะคะเพราะว่าอาจจะโดนหลอกได้นะคะชีชอบจกตาค่ะอ่ะ
ยังไม่เข้า
นะ
รายการนี้ถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะ
ไม่ต้องดูค่ะ
ดูค่ะ ก่อนที่คริสจะมาเนี่ยครีเอทีฟเขาโทรมาถามคริสบอกว่าพี่ขอสามเรื่องมันจะเป็นเรื่องอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตคริสก็เล่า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 ไปเลยตอนนี้คริสไม่รู้นะว่าเขาเอาเรื่องไหนมาใส่ในนี้บ้างใช
ดูค่ะ อืม เอาจริงเหรอ alert โอ้เป็นแฮชแท็กจ้า
่ แฮชแท็ก
อะไรอ่ะแฮ
อุ้ยเรา
เป็นแฮชแท็ก
ชแท็ก
เราเราแบบว่า
เหรอ
อะไรแฮชแท็กว่า
อัพขึ้นมา อยู่บ้านจนบ้า อยู่บ้านจนบ้า
ใครบ้า
ป้าตือบ้า
นี่เธอถามฉันหรือว่าอะไร
นี่ไงหัวข้อหนู
ก็ถามคริสไงโอ้โหป้า
หัวข้อหนู
อ๋อไหนฉันขอดูคำถาม
ป้า นี่รายการเยอะจนไม่รู้ว่ามาถ่ายรายการอะไรเหรอ
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้เธอบอกว่าอยู่บ้านจนบ้าแล้วเธอตะโกนใส่ฉันนะเธอไม่มีสิทธิ์ตะโกนนะ
เก็บไม่ได้ตะโกนนี่เก็บพูดเฉยๆนี่พูดเบาๆแล้วนะนี่คือพูดเบาๆแล้วนะ
ว่า อ่ะอยู่บ้านจนบ้า ไม่ก็
สายตาดีนะยังเห็นอยู่นะเนี่ยอ๋อโทษที
ไม่ใช่อันนี้เรียกว่าสายตายาวค่ะแม่
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าอ่านจากตรงนี้ได้คือสายตายาวค่ะ
อ่ะ
ช่วงโควิดเหงาไงป้าตือคือพอดีละครคริสเนี่ยก่อนโควิดรอบหนึ่ง
อุ๊ย
คนอย่างเขาช่วงโควิดเหงาเธอเชื่อเหรอขึ้นมาก็ขึ้น
มันต้องฟังก่อนไหมว่าอยู่กับใคร
ขึ้นเรื่องขึ้นเรื่องก็ขึ้นเรื่องก็เฟกแล้ว
ยังไม่ได้เล่าเลย
เขายังไม่ได้เล่าอะไรเลยฟังก่อน
ยังไม่ได้เล่าเลยเอาอย่างนี้
ฉันได้ข่าวมาว่าเขาอยู่บ้านเขามีความสุขจะตาย
ใจร้อน
หนูเล่าปุ๊บทีเดียวแล้วให้ยกป้ายพร้อมกันโอเคปะ
โอเคโอเคอ่ะ
จะได้ไม่ทะเลาะนะตอนช่วงโควิดมารอบแรกเนี่ยหนูถ่ายละครเสร็จพอดีค่ะ
อืม
แล้วก็บอกผู้จัดการเนี่ยว่าแบบว่าขอพักขอพักหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
พอผ่านไปสามเดือน
ฮะ
อีพี่หวานก็บอกว่ามึงพักจนพอใจหรือยังคะ
อ๋อเหรอ
มึงพักจนพอใจหรือยังคะคือมันว่างมากอะแม่ก็รู้มันแบบว่าทำอีเวนต์อะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เลยไปซื้อต้นมงต้นไม้อยู่บ้านจนบ้าหมายความว่าหนูเริ่มแบบอยู่มาวันหนึ่งฉันคุยกับต้นไม้
เออ เออเออ
หนูไม่ใช่คุยกับต้นไม้แบบว่าค่อยๆโตนะจ้านั่นนี่นู่นคือแบบแล้วก็เดินแล้วก็รดน้ำแล้วก็ไปนะของหนูคือเอาต้นไม้ทั้งบ้านมานั่งแล้วจัดการประชุมคุยกับต้นไม้นะ หนูจัดการประชุมนะคือแบบว่าวันนี้ฉันไม่ไหวแล้วพวกเธอต้องมานั่งคุยกับฉันหกโมงเย็นเจอกัน
เธออยู่บ้านคนเดียวในห้อง
อยู่กับบ้านคนเดียว
อยู่คอนโด
เหรอ
อยู่กับต้นไม้หนูจะต้องเข้าใจนะคะบ้านพี่มีที่แค่นี้ถ้าเกิดว่าหนูทำตัวแบบหนูโตหนูโตแซงกับคนอื่นเนี่ยคือมันจะมีบางต้นซื้อมาพร้อมกันสมมติเนี่ยต้นไม้เนี่ยซื้อมาความสูงเท่ากันอย่างนี้มูลี่ก็คือลงมาเท่านี้
เออเออ เออ
อยู่ดีๆอีตัวเนี้ย
แซงคิว
หนูก็ต้องเอามูลี่ค่อยๆขึ้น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 
อะก็โปสิ
อ่ะก็โป๊สิ
โป หนูก็เลยต้องรวบทั้งหมดนั่งค่ะ
ประชุม
หนูคะบ้านพี่มีที่แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวเขาเบรกรายการนะคะขั้นโฆษณาค่ะอ่ะต่อ
อ่ะ
ต่อ
อ่ะ
คืออันเนี้ย
สปอนเซอร์ไม่พอใจเออ
อ่ะแล้วไงต่อ
เออ ก็จัดการประชุมกับต้นไม้ไงว่าเธอเธอเป็นคนที่มีปัญหานะถ้าเกิดว่าเธอจะโตแซงคนอื่นเนี่ยอยู่คนละกระถางด้วยคนละกระถางแล้วเธอไปเอาอาหารอะไรวิตามินอะไรมาเยอะแยะแซงโตกว่าคนอื่นเขา
ถามจริงเธอพูดอย่างนี้เหรอ
พูดหนู
แล้วต้นไม้ตอบเธอว่า
ก็
แล้วเขาฟังไหมแล้วเขาฟังไหม
ตอบ ฟัง
แล้วเขาฟังแล้วเขาว่าไง
อืม
อีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปตายค่ะ
<laughs> มีกี่ต้น
น่าจะสามสิบได้ค่ะ
เรื่องจริงแน่นอน
เธอไม่ต้องมาล้างสมองฉัน ฉันรู้
อยู่ละแวกไหน
หลังสวนค่ะ
คอนโดเธออยู่ชั้นไหน
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกข้างบนนี่อากาศจะต้องดี
No ตอนนี้อากาศไม่ดีหรอก
ทำไมอ่ะ
อากาศไม่ดีมาก
อ้าวพี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้คือทุกคนอ่ะปิดหน้าต่างหมด No ไม่ไม่ไม่ดี
ฉันไม่เปิดหน้าต่างฉันปิดหน้าต่างตลอดเวลาเธออะโดน พี เอ็ม เยอะจนเป็นอย่างนี้
เกดอะปกติป้าไม่ปกติจนบ้า
เอิม อยู่บ้านชั้นอะไร
สามสิบหกค่ะ
สามสิบ
สามสิบหก
อ้าวเมื่อกี้บอกสามสิบ
อ้าว
บอกสามสิบหกตั้งแต่แรก
เมื่อกี้บอกสามสิบใช่ป่ะ
โอ้ยเมื่อกี้บอกสามสิบเกดได้ยินสามสิบนะ
เดี๋ยวกอเทปดูเลยนะฉันบอกว่าสามสิบหกเวลาเธอไปตัดต่อนะ
ฉัน ไม่มีการตัดต่อหรอก
กลับไป
คอนโดเธออยู่ชั้นไหน
สามสิบหกค่ะสามสิบหกค่ะ
หนึ่งสองสามอ่ะ
อ่าตอบเหมือนกัน
เฟกตอบเหมือนกันแต่
ตอบเหมือนกัน
ไม่อันดับแรกฉันคิดว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเขาจะต้องไปพบจิตแพทย์
และเรื่องที่คริสเล่าเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเรื่อง จริงค่ะ
เธอป่วยฉันคุยกับคนบ้าอยู่
ป้าป้าป้าพาน้องไปเดี๋ยวนี้เลยอยู่ มันคืออะไร
เดี๋ยวทำไมเธอพูดกับต้นไม้แล้วเธอเป็นบ้าเธอจะเอามาประชุมกัน
ป้าเป็น
ใช่หนูเอามาประชุมมันอยู่ในห้องน้ำไม่ได้ป้าเพราะว่าหนูอาบน้ำแล้วคือต้องเอามูลี่ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นหนูก็อดทนกับคนนี้แล้วอะคือมันมีทั้งหมดประมาณสิบต้นน่ะเธอเป็นอะไรทำไมเธอถึงแย่งอาหารของคนอื่นเอ๊ะไม่ใช่เพราะเธออยู่คนละกระถาง อย่างนี้ค่ะพูดเองคิดเองปะเพราะฉะนั้นฉันจะบอกเธอเลยนะว่าเธอห้ามสูงไปกว่านี้เพราะเธอจะอยู่ในห้องน้ำไม่ได้แล้วแล้วเธอต้องเข้าใจด้วยนะ
ฉันไปแล้วนะ
ป้า
บางต้นอ่ะหนูก็พูดกับเขาดีแต่บางต้นดื้อมากอย่างเช่นพี่คิดไหมก่อนที่หนูจะค่อยๆขยับ
บางต้นดื้อเดี๋ยวก่อน
มันดื้อจริงๆป่ะคืออยู่ดีๆบ้านกูเนี่ยมีที่แค่นี้
เขาเขาพูดเขา เขาพูดกับต้นไม้ได้แล้วเขาบอกว่าต้นไม้ดื้อเธอ ฉันเริ่มกลัวแล้ว
ป้าอยู่บ้านป้าคุยอะไรมั่ง
ป้าเหรอป้าอยู่บ้าน
ป้าก็คุยกับต้นไม้
ไม่ป้าไม่คุยกับต้นไม้ป้าอยู่บ้านป้าก็คุยคุยกับเพดานหรือว่า เธอ
เนอะที่บ้านป้าเนี่ยมีรูปปั้นเยอะแยะ
ค่ะ
ทุกเช้าก็ว่าไงตัวเองเป็นยังไงบ้า
อืม ก็แล้วแต่ว่ารูปปั้นนี่แบบว่าบางทีก็พูดภาษาจีนกับเขาบางทีก็พูดภาษาอังกฤษ
ง
เขา react ไหมคะ
อ่า
react เขาก็ bonjour อย่างเงี้ยเออ
คือจริง
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
คุยทิปคือคุยบน
คุยทิปเธอไม่รู้จักเหรอ
เออ
คุยทิปอะ imagine อะ
คุยทิปคือแบบมโนเองอะ
imagine
อ๋อ
ฉันเบื่อเบื่อเพื่อนฝรั่งแล้วอะ
โอ้ยหิวน้ำจังเลยน้ำกินน้ำทิพย์ก่อน
เออโอ๊ยตายแล้วขอเป็นเพื่อนทิปกับเธอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเกดแล้วเขาจะเข้าใจป่ะสปอนเซอร์
อ๋อ
สปอนเซอร์ทิปสปอนเซอร์ปลอม
ทิป
งั้นก็เขียนคลิปตรงนี้เลยไหม เรื่องอดีตอะ
อ่ะเรื่องอดีตนะคริสหอวัง
อ่ะอ่ะ
เป็นแฮชแท็กปะ
ไม่
เอ้า
มันเป็นหน้าที่ it's my job okay
โอเค โอ้ยดุจังเว้ยวันนี้
ฉันไม่ได้ดุ
เมื่อคืนไม่ได้ละสิ
<laughs> อุ๊ย
อื มฉันมาล่าเมื่อคืนอยากแล้วไม่ได้ละสิ
คริสหอวัง
ค่ะ
กับคำถามชาวเน็ตว่าทานอะไรแล้วสวย
ก็คือหนูสวยขึ้นทานอะไรแล้วสวยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ เกดทำไมเวลาการพูดถึงคนสวยเธอต้องทำหน้าอย่างนี้ทุกครั้งเลย
เพราะว่าฉันต้องเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้ที่สวยที่สุด
โอ้ my god สุดยอดไปเลยอะแม่
หลงตัวเองไหมนิดนึงเนาะ
คริสหอวังกับคำถามชาวเน็ตว่าทานอะไรแล้วสวย
อันนี้มีเรื่องหนึ่งที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟัง
เช่น
ตอนเป็นเบบีเลยค่ะหนูนอนใช่ไหมเขาก็ลงไปข้างล่างพอเขาลง
เออ คริสเวลาเธอพูดเธอมองตาฉันด้วยนะเพราะเธอแบบฉัน
ทำไมคะ
ข้างไหนล่ะ
จะได้จ้องตาเธอ
ว่าโกหกหรือเปล่า
ก็เธอแยกตาก็ได้สองข้าง
เขาก็ลงไปข้างล่างใช่ไหมคะพอได้ยินเสียงคึกคักคึกคักเลยขึ้นมาดูผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง
เออ
อ้าวหนูตื่นอยู่แล้วแต่เตียงเละไปหมดเลยนะ
เธอกินอะไร
เตียงเละไปหมดเลย
เธอกินอะไร
อื้อ อื้อ
กิน
อื้อว่า
คริสหอวังกินแล้วสวย
หลังจากเล่าเรื่องให้ฟังทุกคนก็ถามแบบนี้ค่ะว่าแล้วกินไหมแล้วกินหรือเปล่าแล้วแม่สรุปมาให้ว่าฉันว่าซึ่งจะเป็นคำตอบของพวกพี่
ฉันว่าเรื่องจริงเพราะว่าน้องชายฉันก็เคยกินของตัวเองกินของอีกคนหนึ่งด้วยนี่อะฟัง
ขอโทษนะคะสปอนเซอร์จะไม่เข้าก็เพราะเรื่องกินนี่แหละ
ไมค์กับมาร์คน้องชายเกดเป็นคู่แฝดแล้วก็มีหลายครั้งมากที่เขาตื่นขึ้นมาคนหนึ่งก็ไปควักแปมเปอร์แล้วกำลังแบบ อย่างนี้อยู่แล้วอีกคนนึงก็นั่งแบบ อย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นเป็นไปได้
ต้องตอบแล้วล่ะค่ะว่าจริงหรือไม่จริง
ป้าว่า
ฉันคิดว่าแม่จะต้องแบบว่าเหมือนแบบบัฟน้องสาวว่าฉันสวยกว่าอะไรเงี้ยแม่ก็เลยต้องบอกว่าเธอสวยเพราะเธอกินตอนเป็นเด็กอะสิแม่ก็เลยต้องแบบว่ารีบเบรกบอกว่าหยุดเธอ
เบรกต้องเบรก
งั้นอีกคนนึงก็เลยบอกฉันอยากสวยเหมือนพี่สาวฉันก็เลยจะไป
ก็กินขี้ พลอยหอวังก็เลยกินตั้งแต่นั้นมา อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม
อ้าว อ้าว อย่าสิ
เจอมันเหรอ
ยูมาคอปปี้ไอ
สรุปว่าอันนี้คือตอบว่าเป็นเรื่องจริงถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
และเรื่องที่คริสเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องจริงค่ะ
ป้า เกว่าป้าไปกิน จะได้สวย
ทุกวันนี้ไม่ได้กินหัวก็เป็นอยู่แล้ว ตอนเป็นเด็กฉันกินเล็บ
กัดเล็บแล้วก็กินเข้าไปใช่ไหม
ไม่ไม่กินเล็บเท้า
มีเอาเท้าขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
ปาตือ
เออ
อันนี้เหลือ
กินและ
แล้วไปเหยียบอะไรก็ไปเหยียบ อะไรแล้วก็กินต่อ
ไม่ใช่ก็เป็นเด็กไม่มีอะไรเป็นเด็กไม่มีอะไร
ป้าก็แปลว่าป้าก็กิน
นั่งอย่างนี้ยุ่ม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 อ๋อ
กัดเล็บเท้า ขอบคุณค่ะ
เคย
อ่ะคำถามต่อไป future
ค่ะ
แกอันนี้ฉันไม่อ่านเอาแกพูดเองเดี๋ยวทัวร์ลงฉัน
ทำไมไม่เอา
อ่านออกหรือเปล่า
คริสหอลูกสี่
อ๋อ
ทำไมทัวร์จะต้องลงอะแม่
ก็ไม่รู้ก็หาว่าเขามีลูกสี่คนป่ะ
นี่ future แม่
อ้าวป้าไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย
ฮะ
เอาตายฉันตกใจนึกว่า now
เอ่
ฟิล
future
อก็คือนะคะก็สปอนเซอร์ไม่เข้าก็เพราะอย่างเงี้ยแหละนะคะ
อยากมีลูกสี่คนคือถ้าเกิดว่าไม่แต่งงานก็ไม่เป็นไรใช่
แล้วไป adopt มาอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันว่าเขาไม่ไม่น่าว่ะถ้าคิดก็ต้องคิดไปตั้งนานแล้วเธอจะเป็นไปได้เหรอคนอายุห้าสิบฉัน
ก็ป้าทุกวันนี้ก็เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวก็มีเด็กคนนู้นคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน
ฉันไม่ได้ adopt อันนั้นเรียกว่าฉันโอนเงินเฉยๆอันนั้นคือ just เออเปอันนั้นคือแบบว่าชั่วครั้งชั่วคราวเอากลับมาสู่เรื่องเธอ
อ๋อ เหรอ อันนั้นเปย์เหรอเปย์เปย์ เออ
ค่ะ
ฉันนะคิดว่าเขา เพราะว่าอะไรป่ะผู้หญิงเราเนี่ยนะพออายุห้าสิบปั๊บนะความสนใจเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เรื่องอะไรแล้วอยู่ที่เรื่องกลัวแก่
อืม เอาไม่กลัวตั้งแต่ตอนนี้แล้วค่ะป้า
อืม
พี่เกดสอนหนูตั้งแต่หนูห้าปีที่แล้วค่ะบอกว่าเราต้องดูแลตัวเองนะออกกำลังกาย
ไม่แต่เธอดูแลแล้วเหรอนี่เหรอนี่ดูแล
สวยจะตายมาเตอ
ป้า
ป้าสวย
ต้องไปทำ
ทีหลังป้าโบท็อกอะให้เขาฉีดที่หน้าอย่าให้ฉีดที่สมอง โอเคป้าต้องบอกหมอดีๆอยากฉีดสมองให้มาฉีดที่หน้ามาฉีดที่หน้า
ว้ายแต่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ก็ไม่รู้ฉันก็เขาก็ยาสลบไปแล้วฉันก็ตื่นมาอีกทีหน้าฉันก็ตึงไปทั้งหน้าเลยอืม
อ๋อ อ๋อนี่หน้าแหละอีรอยตรงนี้ตรงหูป้าไม่ว่าเอ๊ะมันคืออะไรอ๋อ
ไม่อันนี้มันเห็บหมัดหมากัด
จะเริ่ม adopt ในวัยห้าสิบ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ค่ะว่าห้าสิบคือจะเริ่ม adopt นะคะแต่ณ right now วันนี้หนูยังไม่พร้อมแต่หนูมีความคิดว่า
แต่แก แกตาเขาลอกแรกมากและเขาจะต้องการสี่คนเธอเธอเชื่อเหรอ
สี่คนเพราะอะไรป้าตือเพราะไหนๆหนูจะ adopt แล้วอะหนูไม่จำเป็นต้องท้องเองหนูอยากได้ผู้หญิงผู้ชายทอมตุ๊ดได้หมด
เลือกได้
แก adopt ฉันก็ได้นะฉันก็ตุ๊ดวัยหกสิบเนี่ย
ก็ก็นี่ไงก็เป็นภาระ
ได้หมด เออสมมุติว่าห้าสิบคริสพร้อมเนี่ยเอาเขามาแล้วคือสามารถดูแลเขาได้เต็มที่แบบหนูขี้เกียจจะออกไปไหนแล้วหนูไม่ต้องแบบนู่นนี่นะ
อืม อุ้ยไม่น่ารักเลยอ่ะนั่งคุยกับแขกรับเชิญแล้วก็มาหาวใส่เขา ป้าตือตอนนี้เราคะแนนเท่ากัน
ข้อตัดสิน
วันนี้เธอจะต้องแพ้ฉันอยู่แล้วลูกเกด
No you ต้องแพ้ไอป้าตือ
มี มีบททำโทษป่ะคะถ้าเกิดใคร
มีค่ะกิน
หนึ่งสองสาม
อ้าวตอบเหมือนกันอีกแล้ว
ป้าตือ
ถ้าเกิดยูตอบเหมือนกันจะไม่มีผู้ชนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อยู่เอามาอีกอีกใช่
ไม่แคร์ เดี๋ยวมีอีกคำถามเออฉันไม่กลัว
และเรื่องที่คริสเล่าไปเป็นเรื่องเฟก
เห็นไหมฉันบอกแล้วผู้หญิงห้าสิบ
เก่งอ่ะ
เกดจะบอกความจริง
ฉันรู้คำตอบอยู่แล้วผู้หญิงวัยห้าสิบอยู่มาปูนนี้อายุจะห้าสิบเนี่ยคือถ้าไม่แต่งคือไม่แต่งเลย
ยังค่ะป้า ยังเกดยังไม่ห้าสิบเลยคริสก็ยังสิ
ยัง ยังคือบ้า
ไม่ฉันพูดถึง in the future โอเคเพราะฉะนั้นฉันว่า
Individual
fake เป็นคน fake แล้วเวลาพูดเมื่อกี้หลอกแหลกแล้วไม่มองตาฉัน
ไหนเล่าสิ
จริงๆแล้วเธอก็คือแบบว่าอยากเดี่ยว
หนูไม่ได้อยากเดี่ยวค่ะใครๆก็อยากมีคนอยู่ข้างๆแหละไม่ว่าจะ
อ่า
อืม
เป็นแบบแฟนผู้ชายหรือจะมีลูกหรือจะมีอะไร
อ่า
หรืออะไรก็ตาม
ก็แล้วแต่แต่ประเด็นคือแค่อยากให้มันมีความสุขที่สุดอะ
แล้วเกิดวันหนึ่งมีทอมมาจีบแล้วตอนอายุมากอ่ะ
ก็ไม่รู้บอกไม่ถูกต้องต้องรอวันนั้นน่ะพี่เกดยังมีแฟนผู้ชายได้เลยอะ
เอามา เอามา อ้าว อ้าว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
หมายความว่าไงวะงง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยกัน
ฉันไม่ไหวแล้ว
เราคุยกันคนละเรื่อง
คุยเรื่องอะไรอะงงอะ
ต้องมีคำถามงอกเพราะว่ายังไงเราก็ต้อง
ต้องมีผู้ชนะ
ชนะ เธอเล่ามาหนึ่งเรื่องสดเดี๋ยวนี้
อะไรก็ได้
ตั้งแต่โควิดหนึ่งจนถึงตอนนี้
โควิดสอง
โควิดสองแล้วคริสใช้เงินเดือนละ ไม่เอาดีกว่าง่ายไป
อ้าว
ง่ายไปเปลี่ยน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 
อ่ะคำถามที่สอง
ขอคิดก่อนป้า
คำถาม คำถามที่สองอะไรนี่มันสามแล้วกำลังจะสี่
คำถามเพิ่มคำถามเพิ่ม
อันนั้นเมื่อกี้สี่อันนี้ห้าโอเคอ่ะห้า
ฮะอะไรอะไรสี่ฮะแล้วสี่ไปไหนแล้วอะ
ขอปรึกษาเต้ยแป๊บเดียว
ฮะ
ขอปรึกษาเต้ยแป๊บเดียว
เอ้ามีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้สิคะ
มีการเบรกได้ด้วยอ่ะเธอแขกมาแล้วให้ฉันรอ
มันคืออะไรอะ
เอายังไง
นางกำลังโทรถามคุณแม่ว่าสรุปว่าคริสกิน
กิน หรือเปล่าใช่ฉันคิดว่าอย่างเงี้ยอ้าว
จริงหรือเปล่า
เรื่อง
มาแล้วอ่ะเรื่องนี้
คำถามสดๆเลยก็คือจะบอกว่าหนูเนี่ยเป็นคนจีนแล้วมันจะมีอาหารของของร้านอาหารจีนที่แบบว่าทุกคนต้องกินคือเป็ดปักกิ่งหนูเนี่ยชอบมากมันเป็นแบบ
อ่า
favorite food ของหนู
เป็ดปักกิ่งเธอกินท่อนไหนเธอพูดมาหนังหรือเนื้อ
หนูไม่รู้หนัง
คอ
เนื้อเขาก็เอาไปทำอย่างอื่นต่อไงเวลาไปกินไม่กินค่ะก้นไม่กินค่ะ
คอตูด
หนังอะอยู่กินกับอะไร
เป็ดปักกิ่งเหรอฉันว่าไม่เขาจะ
เป็ดปักกิ่งเขาต้องกินกับซอส
ถามก่อนสิว่ากินที่ไหนอะไรซักถามหน่อยสิป้า
ป้าป้าร้านอาหาร
เขาเรียกแกป้า
ป้า
ตายแล้วเกด
ไม่ตอนเนี้ยก็คือ
ลูกเกดเรียกว่าป้า
ไม่ใช่ตอนนี้ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องป้าทั้งคู่แล้วเพราะว่า ตั้งแต่นั่งมาก็คือหูดับมากแม่อย่างเงี้ย
โอเค
ไม่คือต้องเข้าใจว่าป้าหูไม่ดีมันก็เลยต้องพูดเสียง
ไม่ใช่
เสียง
ดัง
ยูแหละเป็นคนเพิ่มดีกรีในการพูดไอพยายามจะพูดแบบว่า
ดัง ไม่ใช่
calm down calm down calm down
โอเค
ไม่เคยออกรายการไหนแล้วแบบถ่ายไม่ถึงชั่วโมงเลยเจ็บคอมากหมดเลยงงมาก
โอเคไอจะคำดัง อ่ะน้องคะ
ค่ะ
น้องไปทานเป็ดปักกิ่งที่ favorite ที่สุดของน้องเนี่ยร้านไหนบ้างคะ
อันนี้พูดพูดเหมือนเวลาคุณพูดกับต้นไม้อะ
อ่ะ
น้องคะ
I กำลัง imagine ว่า I กำลังคุยกับต้นไม้อยู่
คือแบบว่า พูดเพราะๆแต่ เออพูดเพราะๆแต่ด่าคือแบบว่าน้องคะ
โอเค อ่ะสรุปแล้วเธอกินที่ไหน
ก็ร้านอาหารจีนทั่วไปไม่ต้องพูดชื่อร้านเขาหรอก
เป็ดปักกิ่งมีส่วนผสมอะไรบ้างอ่ะพูดมา
แป้งแตงกวาต้นหอมเป็นเส้นๆ
ได้อีแผ่นหนังเนี่ยกี่กี่กี่ชิ้น
ได้กี่กี่อัน
หนึ่งตัวเนี่ยก็จะได้แบบว่าหนังเป็ดประมาณแบบจานใหญ่หนึ่งจาน แต่ว่าถ้าจะอร่อยเนี่ยจะต้องเป็นแบบพวกร้านอาหารแบบเวลาเราไปแบบฮ่องกงหรือมาเก๊าอย่างเงี้ยเชฟจะมายืนมาหั่นให้ บางที่สุดไม่
แล้วเดี๋ยวกันฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เล่านี้แล้วเพื่ออะไรอ่ะ
ก็เพื่อถามว่าเป็ดปักกิ่งเป็น
โอเคเก็บพร้อมที่จะตอบละเก็บพร้อมที่จะตอบละ
my favorite food หรือเปล่า
ว่าแบบว่าเป็นอาหารที่เขาชอบ กิน
Fake or not อืม
อืม fake or not
เออ
หนึ่งสอง
สาม
ตอบไม่เหมือนกันแล้วดีใจ อันนี้บอกว่าเป็นเรื่องจริงอันนี้บอกว่าเป็นเรื่องปลอม
ฉันว่าเขาต้องแพ้แพ้เป็ด
แต่ว่าเป็นเรื่องจริงว่ะ
ไม่ไอ้ว่าเขาแพ้เป็ด
แล้วเรื่องที่คริสเล่านะคะเป็นเรื่อง เฟกค่ะ
กินขี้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  อีขี้ฉันอยู่เด็ วันนี้มีคนกินขี้แล้วค่ะท่านผู้ชม สปอนเซอร์จะเข้าไม่เข้าดิฉันไม่เป็นไรค่ะแต่ดิฉันชนะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณน้องคริสมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไล่เลยค่ะ
และวัน
ค่ะ
มาเล่าเรื่องเนี่ยไม่ถูกใจเจ้เลย
นี้ อ่ะปิดรายการไปเลยก็แล้วกันนะคะวันนี้นะคะอะไรก็ตามนะคะคุณคะสิ่งที่เราเห็นจากภายนอกนะคะคุณบอกได้เลยนะคะบางทีมันก็เฟกบางทีมันก็ not นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอะไรก็ตามค่ะในชีวิตนี้นะคะบอกได้เลยค่ะอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะคะเพราะคนสวยแบบนี้กินมาก่อนค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้รายการ Fake or Not เราบอกได้เลยนะว่าเรา happy มากกับคริส หอวังเพราะฉะนั้นเจอกันเราใหม่ในรายการ
ขอบคุณค่ะ
Fake
Or not ค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ
ชีกิน
ไม่น่าเชื่อหนูก็ไม่รู้